วันเสาร์ที่ 26 เมษายน 2568 นะครับ ที่โรงพยาบาลรามาจักรีนฤบดินทร์ ท่านประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูท่านผู้จัดการหัวหน้าสมศักดิ์ปรวัตรนะครับได้ มอบหมาย นะครับให้ เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครนะครับนำ ยานพาหนะรถกู้ภัยนะครับจำนวน8คันพร้อม หีบใส่ศพนะครับหีบใส่ร่างจำนวน8ใบ มาที่โรงพยาบาลรามาจักรีนฤบดินทร์นะครับ เพื่อรับร่างของผู้ที่ ประสบ อุบัติเหตุนะครับที่ถนนมอเตอร์เวย์ จำนวน8ร่างนะครับ5ร่างแยกไปที่จังหวัด อุดรธานี แล้วก็แม่กับลูกอีก2ร่างนะครับแยกไปที่จังหวัดนครราชสีมา พวกเราทุกคนขอแสดงความเสียใจนะครับ วันนี้นะครับทางมูลนิธิร่วมกตัญญูผู้บังคับบัญชา นะครับได้ สั่งการให้เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครนะครับ นำ หีบศพจำนวน8ใบนะครับ มา ที่โรงพยาบาลรามาจักรีนฤบดินทร์นะครับ เพื่อจะรับร่างของผู้ประสบ อุบัติเหตุนะครับ5ร่างนะครับ5ร่างไปที่จังหวัดอุดร แล้วก็อีก3ร่างไปที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ พวกเราทุกคนขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
มาพี่ เจ้าที่เชิญหน่อยครับพี่ หมด8รายอันนี้คือกลุ่มญาติใช่ไหมครับ มีทั้งอุดรแล้วก็นครราชสีมาถูกต้องไหมครับ ขออุดรยกมือหน่อยครับอุดรชุดอุดรครับยกมือนะครับโอเคครับอุดรของเรายกมือครับอุดรนี่นะครับดูหน้าดูตาไว้นะพี่นะ โอเคครับมือลงครับ ของโคราชครับยกมือครับโคราช นี่ครับชุดโคราชครับที่ดูแลโคราชอันนี้นะครับที่ดูหน้าดูตาไว้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเป็นในนามตัวแทนของมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับ ทุกๆครอบครัวนะครับที่ได้สูญเสียไปนะครับหน่วยงานร่วมกตัญญูแล้วก็กำลังเจ้าที่และอาสาสมัครได้เข้าช่วยเหลือ ตั้งแต่วันแรกตั้งแต่จุดเกิดเหตุนะครับแต่มันเป็นเหตุที่น่าสลดจริงๆนะครับแล้วก็มีความรุนแรงมากนะครับเราทำทุกสิ่งทุกอย่างทุกขั้นตอนด้วยความ เต็มใจและก็ดีที่สุดนะครับเปรียบเสมือนญาติของพวกเรานะครับแล้วก็จนมาถึงวันนี้นะครับเราก็ยืนยันนะครับว่า ทางมูลที่ร่วมกตัญญูพร้อมด้วยเจ้าที่และอาสาสมัครนะครับจะดำเนินการช่วยเหลือ ทุกครอบครัวนะครับ ไปถึงกลับถึงภูมิลำเนานะครับ ให้สู่อ้อมกอดของครอบครัวและญาติพี่น้องทุกท่านเนี่ยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ วันนี้นะครับก่อนการเดินทางผมอยากจะให้มาพูดคุยกันก่อนว่า ระหว่างการเดินทางเราต้องเดินทางไปด้วยกันนะครับ ถ้าด้วยความสะดวกรวดเร็วปุ๊บเนี่ยอาจจะเกาะกลุ่มกันไม่ได้นะครับแล้วก็มีรถที่เปิดไฟไปเป็นขบวนนะครับ แต่ขอให้เน้นย้ำด้วยความเขาเรียกอะไรด้วยความปลอดภัยนะครับ เราก็ต้องกลับถึงบ้านพร้อมเพรียงกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะจอดปั๊มจอดอะไรเนี่ย เราพักทานข้าว พวกน้องๆอยู่ในรถอยากจะต้องมีการทานข้าว ถ้าวันนี้เราไม่ได้คุยกันเดี๋ยวก็ต่างคนต่างคันของเรามี5คัน ถ้าระดับรวมขบวนเรา ของเรามีรถนำคันนึงด้วย แล้วก็รถบรรทุกล่างเนี่ย5คัน6คันเป็น8คัน ก็ค่อยๆกันไป
เนี่ยไปที่นี้เลยเนี่ย วัดโพไทยบ้านดอนแตง
อีก3ร่างนี้ไป โคราชนะครับ หลายที่5ร่างที่ไปอุดรตอนนี้เจ้าหน้าที่นำ หีบศพเข้าข้างใน เพื่อเตรียมรับร่าง ออก เดินทางก่อนนะครับที่อุดร จำนวน5ร่างส่วนอีก3ร่างจะนำไปที่จังหวัดนครราชสีมาครับ ไปกลับบ้านนะครับนะ กลับบ้านนะ5ร่างแรกนะครับ5ร่าง นำ ไปส่งให้ที่จังหวัดอุดรนะครับ5ร่าง แล้วก็อีก3ร่างนี่แม่กับลูก2คนนะแยกไปที่จังหวัดนครราชสีมาครับ กลับบ้านนะครับกลับบ้านนะ นี่เลยคันนี้เลยคันนี้เลย กลับบ้านนะครับนะ กลับบ้านกันนะกลับบ้านนะ บ้านนะกลับบ้านกันนะ พักผ่อนไปพักผ่อนหลับให้สบาย ในภพภูมิที่ดีนะ กลับบ้านลูกนะกลับบ้านกัน ไปลูก ญาติเรียกน้องด้วยนะเรียกน้องกลับบ้านนะครับเรียกน้องบอกให้น้องกลับบ้านมา
บอกลูกกลับบ้านลูกหลานกลับบ้าน
เอาได้นะกลับบ้านนะลูกนะ ไปลูกกลับบ้านกัน ไปลูกไปกลับบ้านนะลูกนะ ไปลูกไปกลับบ้านนะลูกนะ
หวานขึ้นไปข้างบนหน่อยหวาน หวานขึ้นไปข้างบนกันเดี๋ยวให้หวานมานี่แป๊บนึง นะครับ ยกได้ป่ะ
เดินทางกลับบ้านนะทุกคนนะครับ เดินทางกลับบ้านนะ